ทำไม Tab S6 Lite ถึงเป็นแท็บเล็ตที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้ เขามีดีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ยุคนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นยุคที่แท็บเล็ตขายดีมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะอุ่มจะมาพูดถึงแท็บเล็ตที่มียอดขายหน้าร้านของอุ่มเนี่ยสูงที่สุดนะคะ ก็คือเจ้าตัว Tab S6 Lite ตัวนี้เลยนะคะ เป็นราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้ไม่สูงไปแล้วก็ไม่ต่ำไปนะคะ ส่วนสเปคของตัวเครื่องเนี่ยเขาจะสมเหตุสมผลกับราคาที่เขาตั้งไว้ไหม วันนี้นะคะอุ่มก็จะมารีวิวให้กับทุกคนได้ทราบกันค่ะ เรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Tab S6 Lite กันก่อนนะคะสำหรับดีไซน์เจ้าตัว Tab S6 Lite นะคะ เป็นผิว matte นะคะ ไม่เงา แล้วก็มีตัวเครื่องเนี่ยที่มีขนาดบางมากๆเลย แล้วก็ให้ลำโพงมาถึง 2 ตัวบนกับล่างนะคะ แล้วก็มีแจ็ค 3.5 ให้ด้วยสำหรับ ตูดชาร์จของเขานะคะ ก็เป็น Type C ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวลำโพงของเขาเนี่ยยังรองรับระบบ Dolby Atmos ก็คือตัว Surround รอบทิศทางนั่นเองค่ะสำหรับตัวกล้องของเขานะคะ กล้องหลังให้มา 8 ล้านค่ะ กล้องหน้าให้มาอีก 5 ล้านพิกเซลนะคะสำหรับตัวขนาดหน้าจอวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ตัวนี้นะคะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 10.4 นิ้วนะคะ เป็น Full HD ค่ะสำหรับตัวแรมของเขานะคะ ให้แรมมา4 จิกค่ะ แล้วก็ความจำเครื่อง 64 จิก แบตเตอรี่ 7,040 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับระบบการชาร์จเร็วอีก 15 วัตต์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเพิ่ม Memory Card ได้อีก1 เทราไบต์ค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับตัว Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาแถมปากกาหรือว่า S Pen มาให้ในกล่องค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มเลยค่ะ มาต่อกันที่ฟีเจอร์การทำงานของตัวเครื่องบ้างนะคะ ว่าเจ้าตัว Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ เขามีฟีเจอร์อะไรมาให้ในตัวเครื่องบ้าง แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรที่แตกต่างจากตัวแท็บเล็ตรุ่นอื่นบ้างค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ อุ่มแนะนำให้อัปเดตเป็น Android 11 หรือว่า One UI 3.0 ก่อนนะคะ เพราะตัวนี้เขาจะเพิ่มฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาให้เยอะมากๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เพิ่มมาตัวนี้เลย ก็คือการอ่าน QR code ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เราสามารถใช้กล้องอ่าน QR code ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าไลน์แล้วก็เพื่ออ่าน QR code นะคะ ในส่วนของตัว Wi-Fi ของตัว Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ เขายังสามารถรองรับสัญญาณ 2.4 แล้วก็ 5 GHz ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะตัว Tab S6 Lite เขายังมีตัวบันทึกหน้าจอ และแถมยังมีตัว Eye Comfort Shield ช่วยลดแสงสีฟ้าถนอมสายตาของเรามากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชอบทำงานแบบโน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะคะ เจ้าตัว Tab S6 Lite ตัวนี้นะคะ เขาก็ให้ตัวโหมด DeX มาให้ด้วยนะคะ ในเวอร์ชั่นของ Android 11 ค่ะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบแก้ไขงานมากๆเลยค่ะ สำหรับตัว Tab S6 Lite ของเรานะคะ ก็มี 2 รุ่นให้เลือกใช้ก็จะมีเป็นแบบ 4G แล้วก็รุ่นแบบ Wi-Fi นะคะ ซึ่งรุ่นที่อุ่มนำมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นรุ่นแบบ Wi-Fi นะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ซื้อเป็นแบบ Wi-Fi ไป ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะใช้งานเกี่ยวกับการโทรหรือว่าการรับการแจ้งเตือนต่างๆ ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารุ่นที่เขาเป็น Wi-Fi เขาก็ยังมีโหมดนี้มาให้ โหมดการโทรและส่งข้อความแบบไร้สายนะคะ ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ใช้มือถือ Samsung เราก็สามารถเข้า Samsung Account เดียวกันกับมือถือของเราเนี่ยรับการแจ้งเตือนด้วยกันทั้ง2เครื่องได้นะคะ มาต่ออีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ที่อุ่มอยากแนะนำสำหรับคนที่ต้องการใช้แท็บเล็ตเอาไปทำงานนะคะ เพราะอุ่มมั่นใจว่าฟีเจอร์นี้ทุกคนต้องชอบแน่ๆค่ะ เพราะว่าตัวฟีเจอร์นี้นะคะเป็นตัวที่เราสามารถ sync ข้อมูลต่างๆทำงานได้ทั้ง2เครื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตมือถือหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะคะ เพียงลูกค้าลงแค่ Samsung Account ตัวเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถ sync ข้อมูลการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจดโน้ต รูปภาพ หรือว่าข้อความเลคเชอร์ต่างๆของเรานะคะ สามารถ sync ไปยังอุปกรณ์ที่เราลงทะเบียน Samsung Account ได้ทุกอุปกรณ์เลยค่ะ อุ้มอยากให้ข้อสังเกตสักหนึ่งข้อกับคนที่ต้องการซื้อแท็บเล็ตตัว Tab S6 Lite ไปใช้งานนะคะ หรือว่าจะเป็นเรียนออนไลน์ present บนจอโปรเจคเตอร์หรือว่าจอทีวีนะคะ ซึ่งตัวนี้อุ่มต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าตัว Tab S6 Lite เนี่ยเขาให้ฟังก์ชันหนึ่งมาก็คือตัว Smart View จริงๆแล้วของ Samsung เนี่ยก็มีเกือบทุกตัวอยู่แล้วนะคะสำหรับ Smart View ซึ่งตัวนี้เราสามารถเป็นการสะท้อนหน้าจอของตัวแท็บเล็ตหรือว่ามือถือขึ้นจอสมาร์ททีวีได้นะคะ แบบไร้สายโดยที่เราไม่ต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์ใดๆเลย แต่ตัวนี้นะคะเท่าที่อุ่มลองมาก็คือ Tab S6 Lite ของเราเนี่ยไม่สามารถรองรับตัวสาย HDMI ได้นะคะ ก็คืออุ่มลองเอาสาย HDMI มาเสียบแล้วไม่สามารถโชว์หรือว่าแสดงผลของตัวแท็บเล็ตขึ้นบนจอทีวีได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจเจ้าตัว Tab S6 Lite ของเรานะคะ ตอนนี้เขาก็มี 2 แบบให้เลือกก็คือแบบ 4G ราคาเต็มเขาอยู่ที่ 12,990 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับตัว Wi-Fi อยู่ที่ 9,990 บาทค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่มีบัตรนักเรียนบัตรนักศึกษา หรือว่าบุคลากรทางการศึกษา ก็สามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดได้ 15% ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากให้อุ่มรีวิวหรือว่าแนะนำฟีเจอร์ใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มต้องขอตัวไปศึกษาเจ้าตัวแท็บเล็ตก่อน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวนะแต่ตัวแท็บเล็ตด้วยนะ